สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมแอมที่ดินนะคะ วันนี้อ้อมแอมจะพามารีวิวที่ดิน เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ ในซอยรังสิตนครนายก สามสิบสาม หรือว่าเรียกอีก ชื่อซอยนะคะ ชื่อซอยดีสามในนะคะ ตำบลรังสิตเหนือนะคะ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะคะ การเดินทางนะคะจาก ที่ดินแปลงนี้นะคะ จากปากซอยนะคะประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ จากเซเว่นคลองสองนะคะประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรนะคะ จากตลาดรังสิตคลองสองประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ จากโรงพยาบาลบางกอกรังสิตสอง นะคะประมาณ สองจุดเก้า กิโลเมตรนะคะ จากโรงเรียนอนุบาลฟ้าสิรินทร์ สามจุดสี่ กิโลเมตร จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะประมาณ ห้าจุดสอง กิโลเมตร จากดรีมเวิลด์ หกจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะคะ หากใครนะคะที่สนใจ แล้วอยากจะเข้ามาดูที่ดินด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ บริบทของที่ดินแปลงนี้นะคะก็ ไม่เปลี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านโดยรอบนะคะ น้ำไฟอินเทอร์เน็ตเข้าถึงแล้วนะคะ สถานที่ตั้งของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในซอยรังสิตนครนายก สามสิบสาม นะคะ ซอย หนึ่งทับสาม หรือซอยดีสามในนะคะ ตำบลรังสิตเหนือ อำเภอธัญบุรีนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ โฉนด ของที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือครองเกิน ห้า ปีแล้วนะคะ โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ ถมไว้นานแล้วนะคะ ที่ดินหันหน้าทางทิศตะวันตกนะคะ ที่ดินหน้ากว้าง สิบสี่ เมตร ลึก ยี่สิบ เมตร มีรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ถนนหน้าที่ดินเป็นถนนสาธารณะแล้วนะคะ กว้างประมาณ หก เมตรค่ะ แนวเขตของที่ดินนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างบ้านเดี่ยวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ จากตรงกำแพงบ้านเดี่ยวนี้นะคะ กว้างไปจนถึงรั้วบ้านนะคะ ตรงโน้นเลยนะคะ ตามลูกศรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งราคาขาย หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะคะ ภาษีอากรโอนคนละครึ่งนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถ ต่อรองได้นะคะ หากดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมแอมด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ